ต้นบ่นี่นะเสี่ยวขึ้นผู้บ่
บ่ทอดนี่นี่ทอดทอดอยู่นี่
เออลงไปนี้
มาทอด
เออ ใช้เพิ่นมาเว้นใช้นี่นะอย่าว่าเอาขึ้นถึงผู้บ่แม่นบ่ เออ นี่ก็จะเอาไปเว้นพี่ทุกคน เออก็ได้ทุกคนอันนี้คือเฮินโคบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นนะ สิพาขึ้นเมืองโอ้บันได เฮ็ดกินยังนี่นะ เฮ็ดกินเวอร์ โฟซีนอ๋อซื้อเนี่ยแล้วก็นี่นะซื้ออ้อนเด้เนาะ
แม่น
เห็นตะกี้นะอย่างน้อยๆหนึ่งเนาะใหญ่ไหวเลย ที่น้องมาเลยแหละ
จบแล้ว
อ่ะเห็นจบเลย
แม่น
จบปีใด
ปีอยู่กินนี่
เออปีแล้วนี่เนี่ย เออ เอาทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ค่อยกะสิพาทุกคนไปบุญอีกคือเก่าเป็นบุญอ่าบ้านอยู่บ้านอันดอนกระผุงเครือเดียวกับบ้านกุกแดงนี่แหละ ก็บ่ได้ไกลเดียวหลายเป็นบุญของเขาทุกคนนะและสิพาทุกคนไปเบิ่งกระเจ้าแห่แล้วก็ฮีตของประเพณีกระเจ้า แล้วก็ มีหลายอย่างอยู่ได้คือหากินเหล้ากินอะไรแถวบ้านแล้วก็ ฉะนั้นก็เจ้าก็เกณฑ์โตลงไปแห่นะตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองโมงนี่แหละก็เจ้าแห่ก็ประมาณบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสอง แล้วก็สิพาหาเลาะแถวในบ้านเลยทุกคน บ้านก็เป็นชนบทอยู่นะ คือเฮือนซานก็ยังบ่ทันได้ พัฒนาอยู่เดี๋ยวค่อยสิพาทุกคนเข้าไปทุกคนบ่ได้ไกลปานใดเลี้ยวก็เห็นอยู่ติดกับบ้านอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเฮินหมู่ก่อนทุกคน ว่าสิไปเลาะ แวะลิ้นอยู่เฮินหมู่ก่อน
อ่าและก็ เอ่อ
เขาเจ้าเริ่มสิแห่แล้วได้ทุกคนเพราะว่าหลายคนก็ลงไปโหมแล้วเดี๋ยวอีกจักน้อยแหละก็สิลงไปถ่าย อ่าการแห่การตีกลองเขาเจ้าให้เบิ่ง
แล้วพี่น้อง
เอออยู่บ้านนี่บ่มีวัดนะทุกคนเป็นศาลาแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็เฮ็ดอยู่ศาลานี่เลย
ใช้ผลน้ำพี่น้องก็มาใช้ใช้ผลอาส่วนญาติโยมเอาจับมือถือปลอกกันนี่แหละ ทางกุฏิวิหารสร้างมาขอแจกหรือว่าทางศาลา บ้านขึ้นมาและก็ได้ นับถือยึดของประเพณีเฮา นี่นั่นจะเป็นพิเศษพิเศษและบุญของเข้าบ้านเฮา
อืม
บ้านเลยกำลังคน ลงมาสารของทานด้วย เอาที่ละวันเฮาด้วยที่ไม่ได้จะได้ได้เนี่ยผ่านมาเลยได้บ่ได้ เออลำบากน้ำหอมด้วยข้าวเกลือแม่แล้วด้วย เออเอาด้วย ไปแล้วเป็นนั่นเออไปแล้วเป็นก็ไม่เฮานี่แหละ เออเจ้าของก็ไม่เฮานี่แหละ ว่าท่านพูดให้ผู้ขาได้เป็นแบบเป็นอย่างลูกนี่มาจะไหนก็ แม่บ้านเฮานี่แหละ เออเนาะพี่น้องเออเอาไปวัดไปเด้อกระเด็นไปหอมเด้อ เออเอาได้ที่มือคนขับมา พวกของสาธุการเอาเออเอาเออไปเที่ยวกับ
อันนี้เริ่มแห่แล้วทุกคนแห่อ้อมหัวแจกนี่สามหอบ เด้เขาเจ้าเริ่มแห่คือหลายคนก็เอากองบุญ หลายคนก็ถือต้นลงมา แต่ว่าเป็นประเพณีแบบเขาเจ้าบ่มีวัดทุกคน มันก็น้อยแด้คนก็บ่หลายปานใด แห่กองบุญเว้ย หนักบ่ อันนี้คือกองบุญเจ้าห้ามแห่ทุกคน ก็หาได้สองหอบทุกคน แห่หอบอ่าโฮแจก ก็ดีนี่สามหอบ เป็นหมู่บ้านน้อยๆอ่าคนก็สิบ่หลายปานใด ก็ฮอดมื้อฮอดยามมันแล้วก็เจ้าต้องได้เฮ็ดนะทุกคน แต่ละปีฮอดเดือนสาม เดือนสามเอาไม้อ่าสิบค่ำบ่หรือสิบเอ็ดค่ำนี่ เขาเจ้าก็พอดีเฮ็ดบุญ อันนี้คือบุญ อ่าบุญบ้านบุญอะไร เขาเจ้าเฮ็ดแต่ละปีอยู่แล้ว ต้นบ่นี่นะเสี่ยวขึ้นผู้บ่
บอทอดนี่เนี่ยทอดทอดอยู่นี่
เออลงไว้นี้
มาทอด
เออ ใช้เบิ่งเอาเว้นใช้นี่นะอย่าว่าเอาขึ้นถึงผู้บ่แม่นบ่
ฮะ
เออ นี่ก็จะเอาไปเว้นพี่ทุกคน
ข้ามเจ้าเด้ พี่เด้อมาพี่เด้อ ผมเด้ คนฮึกกับมันผมเด้
นักเลยว่านักเลย เอาป่งป่งไว้นี่เอามานี่ อาจจะป่งไว้นี่นะทุกคนหลังจากแห่ครบสามหอบแล้วแล้วก็เอากองบุญมาป่งไว้นี้
เออเรียนเรียนเรียนไปได้
เด้ ลายกองนะ
ชูแล้วว่านอนบ่บ่แม่นยามเบ้ เอ็ดได้อยู่ตากูตาหู บ่ตาก็จะหูเอากูกูจักหาเอามาหมดน่ะกล่องน่ะมาโทษที่นี่เอาป้า เอาชั่วโมงงามน่ะโมงามไปนะ อ่านไม่ได้ของกูมูนะนะบ่ เออฮะตัวนึงนะฮะ นี่บ่ตัวหนึ่งนะ เอาต้นไปนี่ กองนี่นะ
นี่ทีมงานนะกินเหล้าทุกคนรับจ้างแห่แล้วเราก็จะ ไปรอหากินเหล้าต่อได้จูนี่นะ แห่อ้อมแบบโบเมยเลยนะ
ไผ ไผอะไร
ฮะ
ไผโตเป็นไผ
โมวัน
ฮะ
โมวันลูกโมวังนะ
ลูกคุณบ่โอ้ ฮะ
เออ
โอ้ ไรชดไรชดไรชด
เออ เดี๋ยวจะค่อยกลับออกไปก่อนทุกคนกลับออกไปแล้วก็สิขึ้นไปเหินหมู่ไปแล้วขึ้นหากินข้าวกินน้ำอยู่เหินไปก่อน อันนี้คืองานบุญเป็นงานเล็กๆน้อยๆทุกคนเพราะว่าอยู่ในบ้านนี่ก็เป็นบ้านที่บ่ใหญ่ เฮ็ดเฉพาะบ้านนี้แล้วก็คนก็สิบ่หลายปานใดก็ซ้ำนี่แหละ เอาสิขึ้นไปเหินหมู่พุ่นแหละทุกคนเลย <coughs> ออกมาจากงานแล้วก็สิขึ้นไปแวะเหินเพิ่นจักหน้อย อันนี้คือบ้านดอนกระผง อันนี้เนาะเราฮอดแล้วบ่ อะได้รถแล้ว ป๊อดตัว ฮอดแล้วไปนี่นะ นางนางยัง นางยังนางอ้อนนะบ่ ไม่สิขึ้นสิสิขึ้นไปเบิ่งเราจักหน่อยก็ได้ เอาสิขึ้นไปถึงเหินก็ได้ทุกคนอันนี้คือเหินโคบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพุ่นนะ สิพาขึ้นเบิ่งโอ้บันได เฮ็ดกินยังนี่นะ เฮ็ดกินเวอร์ โคซีนอ๋อซื้อเนี่ยแล้วก็นี่นะซื้ออ้อนเด้เนาะ
แม่น
เห็นตะกี้นะอย่างน้อยๆหนึ่งเนาะใหญ่ไหวเลย เห็นน้องหมดเลยแหละ
จบแล้ว
อ่ะเห็นจบเลย
แม่น
จบปีใด
ปีอยู่กินนี่
เออปีแล้วนี่เนี่ย เออ เฮ็ดโคซีน เฮ็ดกินเป็นคะแน่
เป็น
อืมเฮ็ดเดี๋ยวกินเด้อสิมากินข้าวได้มื้อนี้ได้
อืม
สิขึ้นมากินข้าวลงแห่คะแน่บ่
บ่
อ้าวคือบ่ลงวะ นี่คือเฮือนโคทุกคนเฮือนบอนก็เจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี้ หับของหับแค่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่นะ เอาจะน้อยยังคืนมา อืม เออมีลงไปนี่ก่อน